สวัสดีครับพี่น้องครับ นครแดงโปรโมชั่น พามาเที่ยว แม่น้ำปัตตานีครับ ริมแม่น้ำปัตตานี สะพานเดชา เทศบาลเมืองปัตตานีครับพี่น้องครับ มีไฟแสงสีเสียง มื้อวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 31 ธันวาคม 2564 ครับพี่น้องครับ บ่มีงานเคาท์ดาวน์ครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่ก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะ พี่น้องก็มานั่งเล่นไปเรื่อยๆ ครับผม มีการประดับแสงสีสวยงามครับพี่น้องครับ ก็จะมีพี่น้องทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ สบายๆ คืนวันส่งท้ายปีเก่า เพื่อต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สถานการณ์โควิดก็ยังมีประปรายครับ ยังบ่หมดไปจากจังหวัดปัตตานีครับ เพราะฉะนั้นในการจัดงานเคาท์ดาวน์ค่ำคืนนี้ก็เลยบ่มีครับพี่น้องครับ มีแต่พี่น้องประชาชนเพิ่นก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจตามปกติครับ เบิ่งแสงสีเสียงครับ แสงสีครับพี่น้อง สิมีเจ้าหน้าที่มารักษาความเรียบร้อยครับ ที่เห็นอยู่นั่นคือสะพานเดชาครับ แม่น้ำปัตตานีครับ แม่น้ำปัตตานีนี่จะผ่านกลางเมืองปัตตานีครับ กลางเทศบาลเมืองปัตตานีครับ ครับ สำหรับบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีค่ำคืนนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ